สวัสดีนะทุกคน วันนี้รถของเราขับมาได้เดือนกว่าและแล้วก็จะถึงคิวที่เราจะต้องไปเช็คระยะหนึ่งเดือนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าแบบเขาเช็คยังไงเสียเงินเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็จริงๆอ่ะพี่เขาบอกว่าถ้าขับครบหนึ่งเดือนก่อนหรือว่าครบพันโลก่อนอ่ะก็ไปที่ศูนย์ได้เลย แต่ว่าของเราตอนนี้ขับไปที่ หนึ่งพัน กับ สิบสาม โลแล้วนะเนี่ยวันนี้เออพี่เขาบอกว่าเขาจะล้างรถให้ด้วยตั้งแต่เรารับรถมาเลยยังไม่ได้ล้างรถเลยจ้ะเออ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เขาจะเช็คอะไรบ้าง นี่เราพาแม่มานั่งรอในศูนย์ นี่ ในศูนย์เขาก็จะมีน้ำมีแบบ มีมาม่ามีขนมอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเรากินแค่น้ำเขียวอย่างเดียวเพราะว่าแบบ กินอิ่มมาแล้วจากที่บ้าน เดี๋ยวเราต้องไปหาพี่เขาก่อนเพราะว่าพี่เขาเรียกแหละ นี่นะทุกคนตอนนี้พี่เขาก็เอาใบเช็คเหมือนแบบใบรถมาใช่ไหม นี่เห็นไหมว่าแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่าเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรหรือหนึ่งเดือน ก็คือศูนย์บาทวันนี้ที่เรามาก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะทุกคนตอนนี้เราอะเช็คระยะอะไรเสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังเลยนะเออเราไปถึงศูนย์นะประมาณสิบโมงนิดๆใช่ไหมเราเสร็จจากศูนย์ประมาณเที่ยงนิดๆก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆแต่ด้วยความที่วันนี้รถมันก็เยอะคนก็เยอะอะไรประมาณนี้แหละแต่สิ่งที่เราชอบก็คือเหมือนพี่เจ้าหน้าที่อะเขาจะเดินมาบอกตลอดเลยว่าตอนนี้นะรถล้างเสร็จแล้วตอนนี้นะรถกำลังเช็คนู่นเช็คนี่อะไรเงี้ยพอเราพอเราเช็คระยะเสร็จใช่ไหมพี่เขาก็มาเปิดฝากระโปรงให้ดูว่ามีอะไรบ้างเติมอะไรบ้างเขาเติมน้ำอะไรไปให้บ้างเขาเช็คอะไรไปให้บ้างนะทุกคนแล้วก็เอ่อการไปเช็คระยะในวันนี้ของเรานะไม่เสียเงินเลยศูนย์บาทเราจะมาบอกว่าเราเช็คระยะอะไรไปบ้างนะทุกคนเอ่อเรามีตรวจขันน็อตโบลระบบช่วงล่างตรวจเช็คน้ำมันเครื่องซึมบริเวณฝาครอบหน้าเครื่องยนต์ตรวจสภาพยางและแรงดันลมยางตรวจไฟแสงสว่างปัดน้ำฝนน้ำฉีดกระจกตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่น้ำกลั่นแล้วก็ตรวจเช็คทั่วไปอันนี้มันเป็นระยะแบบหนึ่งเดือนนะของเราขับไปได้ หนึ่งพัน กับ สิบเก้า กิโลนะทุกคนก็คือศูนย์บาทคือ Suzuki ของเราที่เราใช้อ่ะเออสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะทุกคนก็คือสมุดเล่มนี้ ที่เขาให้มาตอนที่เราซื้อรถอะคือวันนี้พี่เจ้าหน้าที่อะเขาจะถามก่อนเลยว่าพกสมุดเล่มนี้มาหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีคูปองอะบอกอยู่ว่าตอนนี้ถึงระยะไหนแล้วแล้วคูปองมันจะมีทั้งหมดสี่ใบนะทุกคนคือคูปองสี่ใบนี้เป็นคูปองที่ฟรีค่าแรงอย่างวันนี้เขาอะฉีกเราไปแล้ว เป็นครั้งแรกใช่ไหมเขาฉีกไปแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้ก็คือได้รับบริการโดยไม่คิดมูลค่าที่ระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรหรือหนึ่งเดือนนะทุกคนแล้วต่อไปของเราก็คือระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือว่าหกเดือนคือเขาจะเขียนชัดเจนเลยนะแล้วสิ่งที่เราชอบ ของของที่นี่ก็คือเขาจะบอกด้านหลังของสมุดอะว่าในที่ครบกำหนดครั้งต่อไปอะเราต้องตรวจอะไรบ้าง ก็จะมีพวกเปลี่ยนอะไหล่ไส้กรองน้ำมันเครื่องออกแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งมีน้ำมันเครื่องพี่เขาก็มาบอกว่าครั้งหน้าน้ำมันเครื่องมีแบบว่าสังเคราะห์แท้กับสังแบบแบบธรรมดาอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำราคา ซึ่งเรามองว่าราคาไม่แพงมากเลยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทที่เป็นแบบที่แบบตัวที่ดีที่สุดมั้งเออเพราะว่าคือเราอะฟังแล้วเราก็จับใจความได้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เรารู้ว่ามันจะมีแพงตัวหนึ่งกับแบบที่พันสองร้อยกว่าบาทกับพันเจ็ดนี่แหละ อ่ะต่อไปก็จะเป็นเนี่ยสิบสองเดือน อันนี้ฟรีค่าแรงเหมือนกันนะแล้วก็สิบแปดเดือน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบคืออะไรป่ะเขาเขียนชัดเจนว่าเมื่อเราขับรถไปหนึ่งปีเว้ยเขาจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ด้วยเธอ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราเคยมีปัญหาตอนที่เราขับรถคันเก่าของเราเกียร์เราพังตอนเราขับได้ประมาณสี่ปีครึ่งเพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะต้องเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์หรืออะไรก็ตามแต่ดีนะว่าตอนนั้นนะเคลมได้คือถ้าเคลมไม่ได้ก็เป็นแสนนะเธอคือคือตอนนั้นแบบเฮ้ยขับมาได้ไม่เท่าไหร่คือคือเสียเสียเงินแล้วก็เคลมเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีแบบเคลมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เคลมได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลุ้นกันว่าตอนนั้นอ่ะเราจะเคลมได้เท่าไหร่อันนี้มันจะมีคูปองทั้งหมดสี่ใบก็คือ ไปจนถึงระยะเวลาสิบแปดเดือนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็คือที่ศูนย์นะเขาก็จะนัดเราทุกๆหกเดือนนั่นแหละสำหรับ วันนี้ก็มีแค่นี้เป็นแค่การพาไปดูการเช็ครถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะทุกคนแล้วก็ถ้าครั้งหน้าเราจะพาไปไหนหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับรถอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะทุกคนว่าอยากแบบอยากให้เรารีวิวรถในด้านไหนหรือว่าอยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับรถหรือไม่เกี่ยวกับรถก็ได้เกี่ยวกับอะไรก็ได้มาเม้นคุยกันได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเราอยากคุยกับทุกคนแล้วก็อยากรู้จักกับทุกคนนะมันจะเป็น feel แบบว่า เฮ้ยเป็นเพื่อนใหม่ที่เราได้คุยกันตอนนี้เราก็ดีใจมากๆเลยที่มีหลายคนติดตามคลิปรถของเรานะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบาย